หลังจากที่ Shibarium Countdown เริ่มต้นขึ้นโมเมนตัมลูกใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นได้กระตุ้นเหตุการณ์สำคัญครั้งใหม่ในระบบนิเวศของโทเค็นชิบะอินุเกิดอะไรขึ้นบนโลกคริปโตวันนี้ผม Hyena จะมา spoil ให้ทุกคนได้ฟัง กราบสวัสดีเพื่อนๆเรานักลงทุนและวัยรุ่นคริปโตทุกท่านนะครับสบายดีพี่น้องที่กำลังรับชมรายการของเราอยู่ทางฝั่งของสปป.ลาวเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาได้มีรายงานว่าชิบะอินุโทเค็นที่ได้รับแรงบันดาลใจจากมีมได้รับความสนใจอย่างมากจากนักลงทุนและผู้ที่ชื่นชอบณขณะนี้การนับถอยหลังสู่การเปิดตัว Shibarium Layer สองเริ่มต้นขึ้นระบบนิเวศของชิบะอินุก็พร้อมที่จะบรรลุเป้าหมายสำคัญอีกขั้นหนึ่งเดือนที่ผ่านมาไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นสำหรับโทเค็นชิบะนอกจาก meme coin ได้เห็นกิจกรรมที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วตลอดเดือนกรกฎาคมโดยสิ่งที่น่าทึ่งอย่างแท้จริงคือการเพิ่มขึ้นของจำนวนที่อยู่ของชิบะโดยปริมาณที่น่าประหลาดใจถึง สามจุดห้าสี่ ล้านที่อยู่ซึ่งได้รับการยืนยันจากแพลตฟอร์มวิเคราะห์คริปโตชื่อดังอย่าง Into the Block โดยโทเค็นชิบะได้สร้างตัวเองให้เป็นพลังที่ต้องคำนึงถึงในขอบเขตของการเข้ารหัสลับในช่วงเดือนที่ผ่านมาระบบนิเวศของ cryptocurrency ได้เห็นที่อยู่ชิบะใหม่ได้เพิ่มขึ้นมา หนึ่งร้อยสิบห้าเปอร์เซ็นต์ รายสัปดาห์ปรากฏการณ์นี้ไม่แสดงสัญญาณของการชะลอตัวโดยเห็นได้จากการเพิ่มขึ้นของที่อยู่ใหม่อย่างน่าทึ่งถึง สิบสี่จุดหนึ่งแปดเปอร์เซ็นต์ ในช่วง เจ็ด วันที่ผ่านมาเพียงอย่างเดียวเท่านั้นและด้วยความสำเร็จที่โดดเด่นนี้ทำหน้าที่เป็นข้อพิสูจน์ที่ยืนยันและความสำคัญที่เพิ่มขึ้นจากการเข้ารหัสลับนี้ภายใต้ภูมิทัศน์ของบล็อกเชนนับตั้งแต่ก่อตั้งเมื่อ สาม ปีที่แล้วชิบะอินุค่อยๆได้รับแรงผลักดันและการพัฒนาล่าสุดนี้ถือเป็นช่วงเวลาสำคัญในการเดินทางสถิติอันน่าประหลาดใจนี้แสดงให้เห็นถึงความสนใจอย่างกระตือรือร้นของเหล่านักลงทุนที่มีต่อโทเค็นชิบะอินุในขณะที่พวกเขาได้แข่งขันกันเพื่อมีส่วนร่วมในระบบนิเวศของมันและอาจได้รับผลตอบแทนจากการพัฒนาอย่างต่อเนื่องของมันเช่นกันจากปรากฏการณ์ของโทเค็นชิบะอินุที่ยังคงพัฒนาอย่างต่อเนื่องด้วยพลวัตที่น่าสนใจโดยเฉพาะอย่างยิ่งในแง่ของการประเมินมูลค่าเมื่อวัดเป็นสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐมีการเพิ่มขึ้นอย่างก้าวกระโดดถึง ห้าสิบสองจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ ในยอดเงินคงเหลือของที่อยู่ที่ถือครองโทเค็นชิบะในช่วงของการประเมินมูลค่า หนึ่ง ล้านถึง สิบ ล้านดอลลาร์การเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วนี้บ่งบอกถึงความคาดหวังที่เพิ่มขึ้นรอบๆการเปิดตัว Shibarium ซึ่งเป็นบล็อกเชน solution layer สองของชิบะอินุที่กำลังใกล้เข้ามาในขณะที่สายตาทุกสายตากำลังจับจ้องไปที่การปล่อย Shibarium ที่กำลังใกล้เข้ามาซึ่งมีกำหนดการจะเกิดขึ้นในวันที่ สิบห้า หรือ สิบหก สิงหาคมที่กำลังจะมาถึง ในช่วงเวลาสำคัญนี้คาดว่าจะมีความหมายเป็นอย่างมากสำหรับระบบนิเวศของโทเค็นชิบะอินุการแนะนำของ Shibarium มีขึ้นเพื่อปรับปรุง utility ในโทเค็นชิบะซึ่งอาจดึงดูดผู้ใช้มากขึ้นและเพิ่มสภาพคล่องให้กับระบบนิเวศของโทเค็นและในปัจจุบันตอนนี้ราคาของเหรียญโทเค็นชิบะอินุมีการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันอยู่ที่ หนึ่งศูนย์หนึ่งเก้า มีศูนย์นำหน้าอยู่แค่เพียง สี่ ตัวต่อค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์ในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาราคาได้ติดลบลงไป ศูนย์จุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้สัญญาณทางเทคนิคตัวชี้วัด ซี ดี ซี Action Zone ของเรายังคงอยู่ในโซนสีเขียว บ่งบอกว่าในระยะยาวนั้นเป็นเทรนขาขึ้นในฝั่งของตัว Snapper เองในระยะสั้น เหรียญนั้นยังคงเป็นเทรนขาขึ้นเช่นกันในฝั่งของตัว เอ็ม ซี ดี เอ็กซ์ ตอนนี้สัญญาณของนักเก็งกำไรเริ่มที่จะหดหายออกไปจากโทเค็นชิบะอินุโดยรวมแล้วโทเค็นของชิบะอินุนั้นมีแรงซื้อและแรงขายอยู่ที่ระดับปานกลาง และสำหรับเพื่อนๆคนไหนหรือกูรูท่านใดที่มีความรู้หรือความคิดเห็นเพิ่มเติมก็อย่าลืมช่วยกันคอมเมนต์ไว้ที่ข้างใต้คลิปวิดีโอนี้และสำหรับวันนี้ผมและทีมงานก็คงต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนสวัสดีครับ